สวัสดีครับ Watch What ครับ วันนี้จะมารีวิวหนังเรื่อง Scouts Guide to the Zombie Apocalypse นะครับ คือถ้าแปลเป็นไทยเราคงคิดว่าเป็นหนังแบบลูกเสือปะทะซอมบี้แล้วกันเนาะ โดยเรื่องนี้ครับมันเป็นเรื่องของ 3 ลูกเสือเนี่ย คือเจอกับซอมบี้อ่ะ ตอนแรกอ่ะเราเคยคิดมาตลอดเลยนะเว้ยว่าลูกเสือเนี่ยมันมีแค่ในไทยหรือเปล่าไปมาเอ้าเฮ้ยมันมีทั้งโลกนี่หว่า โดยเรื่องนี้มันก็จะเป็นการที่แบบว่าตัวเอกเนี่ยเป็นลูกเสือนะครับ ก็จะใช้แบบ ทริคต่างๆ เทคนิคต่างๆในการเป็นลูกเสือเนี่ยมาใช้ในการฆ่าซอมบี้นะ ซึ่งเราก็แปลกใหม่ดีพอสมควรนะครับ ต้องบอกกันนะครับว่าเรื่องนี้มันเคยเข้าโรงภาพยนตร์ในไทยมาแล้วนะ เราเคยดูน่าจะนานมากแล้วนะครับ แล้วตอนนี้มันกลับมาเข้าใน Netflix นะ เราก็ได้กลับมาดูใหม่อีกรอบนึงนะครับ ด้วยเรื่องเนี่ยเราชอบตรงที่แบบว่าพล็อตมันมีความแบบ เสียดสีวงการ บันเทิงภาพยนตร์มากๆเลยนะ แบบมันคือหนังซอมบี้เกรดบีเลยหลายๆอย่างในนั้นนะครับ โดยที่เราก็จะได้เห็นแบบมุกทะลึ่งต่างๆ มุกแบบโอ้โห18 บวกบ้างหรืออะไรบ้างนะครับ โดยตัวละครเอก 3 ตัวเนี่ย ถ้าเราจะไม่ผิดเนี่ยมันจะเป็นของเบน คาร์เตอร์ แล้วก็ ใครสักคนหนึ่งเนี่ยแหละ ก็คือตัวละครเอกเนี่ยที่ก็คือเบนนะครับ ซึ่งเบนเนี่ยคือเป็นตัวละครหลักเลย เบนหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นจากเรื่อง Ready Player One นะครับ แล้วก็มีคาร์เตอร์อีกคนนึงน่าจะเป็นออกซ์นะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะที่เป็นคนอ้วนหน่อยอย่างเงี้ย ตอนแรกอ่ะเราเคยคิดว่าตัวละครออกซ์เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่ดูทวงๆกลุ่มอ่ะไปประมาณน่าสนใจมากครับ ตัวละครคาร์เตอร์เนี่ยเราคิดว่าเป็น character ที่แบบเอาออกมาฮาพอสมควรเลยนะ แล้วก็หลายๆอย่างตัวละครคาร์เตอร์มีความแบบ ทะลึ่งตึงตังมากๆเลยนะครับ ก็ยังมีตัวละครอื่นๆอีกนะครับที่เป็นตัวละครผู้หญิงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าก็ มีความสนุกประมาณนึง มันไม่ได้สนุกมากเท่าไหร่นะ มีฉากชวนแหวะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ไม่ชอบหนังซอมบี้ที่แบบมันแหวะมันตัวขาดหัวขาดแขนขาด เห็นไส้ไหลเห็นอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า มันไม่สมจริงอยู่แล้วอะเรื่องนี้เนาะมันเป็นหนังที่แบบออกมาเพื่อขายความตลกอย่างเดียวเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าใดๆก็ตามเนี่ยเราคิดว่าหลายๆอย่างเนี่ยคนไทยน่าจะไม่ get มุกเท่าไหร่นะ คือบางมุกเราก็ยังไม่ get เลยว่าแบบว่าทำเพื่ออะไรวะกับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเรื่องนี้อาจจะแบบไม่ได้เหมาะกับทุกคนสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต้องให้คะแนนแล้วแหละ ก็ต้องแบบมาคุยกันว่าเรื่องนี้มันอยู่ในเกณฑ์ไหนที่จะดูใน Netflix นะครับ ถ้าสำหรับเราเนี่ยเราคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราให้ค่อนข้างไปทางที่ ดูก็ได้ไม่ดูก็ได้ดีกว่า คือไม่ดูก็ไม่เสียดายตัวหนังแบบไม่ได้มีเซอร์ไพรส์หรือแบบไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกัน EP หน้าครับผมสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ